ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ปี 2566 นี้นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีแห่งการเริ่มต้น เป็นปีที่จะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ และผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ค่ะนะเรามาดูดวงชะตากันนะคะว่า ตลอดระยะเวลาทั้ง 31 วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของดาวในแต่ละช่วงวัน จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับเจ้าชะตาในเรื่องอะไรได้บ้าง ก็ฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในการที่จะวางแผนหรือดำเนินชีวิตตลอดระยะเวลาทั้ง 31 วันหลังจากนี้ค่ะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็จะมีการโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ 1 มกราคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในวันที่ 15 มกราคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในวันที่ 25 มกราคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุม และในวันที่ 25 มกราคม พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุลค่ะ นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ สำหรับลัคนาราศีกันย์หมายถึงผู้ที่เคยผูกดวงชะตานะคะ ที่ใช้วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิด ในการหาตำแหน่งของตัวลัคนา ถ้ามีสัญลักษณ์เป็นตัวลอลิง สถิตอยู่ในตำแหน่งของตัวราศีกันย์ ก็อุปมาได้ว่าเจ้าชะตาก็เป็นชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็ฟังได้ทั้งความเป็นราศีกันย์และลัคนากันย์นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธโคจรสถิตอยู่ในราศีธนูเป็นภพพันธุของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของความเป็นประค่ะ ดาวไม่ค่อยที่จะมีกำลังสักเท่าไหร่ เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาเองอาจจะให้ความสนใจความใส่ใจในความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว ดาวพุธจะมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีอีกครั้งหนึ่งในช่วงระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 มกราคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลจะให้ผลดีกับเจ้าชะตา มีโชคโอกาสดีๆที่จะมีเกิดขึ้นนะคะ การเข้าไปเยี่ยมเยียนหรือขอพรผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้จะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านได้โดยตรง มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ในดวงชะตาของตัวท่านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปี 2566 ที่จะมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 1 มกราคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะค่ะ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของความเป็นปุตตะ ดาวศุกร์จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวสุภะก่อน สุภะโคจรไปอยู่ในภพของความเป็นปุตตะ ก็ให้ผลดีในมุมของโชคแล้วก็โอกาสฟลุกๆที่จะมีเกิดขึ้น การเดินทางไกล การเข้าไปศึกษาเล่าเรียนต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ ตามลักษณะของตัวดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ในเรือนของตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล การไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง ความขัดแย้งที่อาจจะมีเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวดาวศุกร์ที่โคจรไปอยู่ในเรือนของความเป็นดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกัน แต่เป็นเรือนชะตาที่ดีก็อาจจะมีเรื่องราวของความยุ่งยากลำบากใจ หรืออาจจะมีเรื่องราวของความอึดอัดใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 25 มกราคมค่ะ ในวันที่ 5 วันที่ 6 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาจะมีช่องทางความสะดวกแล้วก็ราบรื่นนะคะ เจ้าชะตาจะมีโชคในเรื่องราวของการสื่อสาร ในเรื่องราวของการเจรจา การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ จะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูอุปถัมภ์เจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีทิศทางในด้านดี แต่สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังก็คือการอยู่แวดล้อมกับบริวารลูกน้อง อาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้ง หรือประเด็นข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งหรือปากเสียงก็อาจจะมีบางท่านก็อาจจะมีในลักษณะของทุกขลาภ ได้ลาภจากความสูญเสีย ได้ลาภจากความเสียหายค่ะ ในวันที่ 10 11 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การเดินทางไกล การเข้าสังคม การเข้าไปติดต่อเจรจานะในมุมของตัวการงานก็ดี ขอความช่วยเหลือก็ดี หรือการเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน มีเรื่องราวของความผิดใจกัน มิตรสหายใหม่ๆ หรือเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะนำพาความเดือดร้อนความเสียหายมาให้กับเจ้าชะตา แล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างตัวท่าน และคู่ครองของตัวท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 12 13 14 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตา ก็มีในเรื่องของตัวโชคลาภฟลุกๆที่จะมีเกิดขึ้น บางท่านก็มีของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจ ที่จะได้จากคู่ครอง คนรักหรือเพศตรงข้าม การงานในลักษณะของหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา จะมีความสะดวกราบรื่น คู่ครองคนรักตลอดจนเพศตรงข้าม จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ในวันที่ 15 16 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลในมุมของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะมีโชคฟลุกๆนะคะ ที่จะได้จากบุตรบริวาร ยวดยานพาหนะค่ะ ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคในช่วงของ2วันนี้ ก็อาจจะให้บริวารหรือลูกน้องของเรา หรือคนที่อ่อนวัยกว่าค่ะ เป็นคนหยิบตัวเลขหรือเลือกรางวัลให้ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคค่ะ ในวันที่ 15 มกราคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์และก็ตัวดาวเสาร์นะคะ เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องของความเป็นปุตตะ อิทธิพลของดาวอาทิตย์จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ วินาศโคจรไปอยู่ในเรือนของความเป็นปุตตะ อาจจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นจากบุตรบริวาร ยวดยานพาหนะ หรือคนที่อ่อนวัยกว่าค่ะ การลงทุนหรือการทำสิ่งใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ ต้องศึกษารายละเอียดนะคะ หรือศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าหลงกลนะคะ คำเชิญชวนหรือคำชักชวนจากคนสนิทหรือคนใกล้ชิด อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง หรือเสียรู้ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ตลอดระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามานี้ต้องระมัดระวังนะคะ ในมุมของการทำอะไรสิ่งเสี่ยง หรือการทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ต้องไตร่ตรองให้ดีค่ะ อย่าประมาทนะคะ ในวันที่ 17 18 นะคะ มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานการเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีช่องทางความสะดวกราบรื่นค่ะ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองนะคะ จะมีโอกาสได้เจอมิตรสหายใหม่ๆ จากการเข้าสังคม การเดินทางในช่วงระยะเวลานี้มักจะให้โอกาสดีๆกับเจ้าชะตา การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนผิวขาวค่ะ จะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างดี การเข้าสังคมมักจะมีโชคโอกาสความสำเร็จที่รออยู่นะคะ ในวันที่ 19-20 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะจะได้จากครอบครัวค่ะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่คนในครอบครัวของตัวเรานี่แหละ เขาจะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างดี ใครที่มีการคบค้าสมาคมกับคู่ครองคนรัก ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยนะคะ หรือพาคู่ครองของตัวท่านนะไปพบปะญาติผู้ใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของ 2 วันนี้นะคะ ในวันที่ 21-22 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาความกระทบกระทั่งกันนะหรือปัญหาเรื่องของตัวปากเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านบริวาร หรือระหว่างท่านกับมิตรสหายใหม่ๆค่ะ บริวารลูกน้องนะคะหรือคนที่อ่อนวัยกว่าในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นคนที่มีฤทธิ์มีกำลัง มีความดื้อรั้นนะตามลักษณะของตัวดาวเสาร์เลยส่งผลทำให้บางครั้งเจ้าชะตาเองก็มีเรื่องราวของความหนักใจนะที่บริวารเองมักไม่ค่อยอยู่ในโอวาทบริวารมักที่จะมีฤทธิ์มีกำลัง และมักที่จะแผงฤทธิ์กับเจ้าชะตาอยู่เสมอ โดยเฉพาะในช่วงของ2วันนี้ระมัดระวังในเรื่องราวของตัวปากเสียง เหตุทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้น หรือบางท่านก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนความเสียหายจากบริวารลูกน้องค่ะ ในวันที่ 23-24 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตา ก็คืออาจจะมีในมุมของตัวโชคลาภที่ได้เข้ามา แต่โชคลาภที่ได้มานี้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นเงินผ่านมือหรือโชคลาภฟลุกๆ หรือบางครั้งก็มาในลักษณะของทุกขลาภค่ะ ได้รับจากความสูญเสีย ได้รับจากความเสียหาย ในวันที่ 25-26 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้ในด้านดีก็คือในมุมของความรักความสัมพันธ์นะคู่ครองคนรักตลอดจนเพศตรงข้าม จะนำพาโชคโอกาสมาให้กับเจ้าชะตา ท่านใดอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลาของ2วันนี้ อาจจะให้คู่ครองคนรักของตัวท่านเป็นคนหยิบเลือกรางวัลให้ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคค่ะ ในมุมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คู่ครองก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างดี คนโสดมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจคนรู้ใจ อาจจะเป็นคนผิวขาวที่มีวัยวุฒิมากกว่าเจ้าชะตา เรียกว่าถ้าเป็นคนในลักษณะของแนวกลุ่มนี้ เป็นคนผิวขาว ดูภูมิฐานมีอายุ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีการศึกษาดี กลุ่มคนเหล่านี้เรียกว่าเข้ามาเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ก็เลือกรับไว้พิจารณาก็ไม่เสียหายนะคะ ในวันที่ 25 มกราคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุมนะคะ เป็นภพอาริของเจ้าชะตา ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวสุภะค่ะ เมื่อโคจรเข้าสู่ในราศีกุมเป็นภพอาริ อิทธิพลของตัวดาวศุกร์จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวการเงินก่อน ดาวการเงินไปอยู่ในภพของความเป็นอริ ก็มักจะมีอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการเงิน การเงินอาจจะมีความฝืดเคืองค่ะ หมุนเงินไม่ค่อยทันนะคะ ภาระหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่าย หรือภาระผูกพันสิ่งต่างๆ ก็อาจจะส่งผลถึงทิศทางกระแสการเงิน ที่อาจจะมีเรื่องราวของการหมุนเงินไม่ทัน ภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ได้มาในช่วงระยะเวลานี้ก็เรียกว่าได้เงินมาก็ถูกจ่ายออกไป การเงินยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ อาจจะรอจังหวะในช่วงของนะคะเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ที่การเงินหรือดาวศุกร์เขาจะโคจรย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง ก็น่าจะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวศุกร์ยังโคจรเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นอริ วางแผนบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะคะ และในวันเดียวกันค่ะ พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุลเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา พระเกศเป็นตัวแทนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับแล้วก็ความเชื่อ และที่สำคัญพระเกศก็ยังเปรียบเสมือนหางของตัวพระราหู ให้ความแกว่งให้ความส่าย ความไม่แน่นอนในมุมของตัวการเงินก็มีเกิดขึ้น พระเกศก็ให้ทั้งผลดีและผลเสีย บางท่านก็อาจจะได้โชคลาภฟลุกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับหรือความเชื่อ แต่เงินที่ได้มานะคะ ก็อาจที่จะไม่ค่อยนิ่งค่ะ ได้มาแล้วก็มีเหตุให้จับจ่ายออกไป ได้มาก็อาจจะมีเหตุให้เสียทรัพย์ด้วย ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในวันที่ 27 28 29 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีโชคแห่งการเดินทางไกล การเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ก็ลองหยิบตัวเลขหรือเสี่ยงโชคดูนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีโชคลาภฟลุกๆที่รออยู่ค่ะ ในวันที่ 30 31 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ โชคลาภจากการติดต่อ โชคลาภจากการสื่อสาร โชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากการเข้าสังคมค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของโชคลาภนี้จะได้จากนะคะเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด หรือโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงของเดือนมกราคมปี 2566 นี้ มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสีย มีเรื่องราวที่เจ้าชะตาจะได้รับผลดีของการโคจรย้ายของดาว แต่ก็มีเรื่องราวที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงินนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ